สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของพวกคุณนะคะ คนที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมค่ะ ช่อง Jetaime Tarot แบ่งวันที่ตามแบบตะวันตกไม่เหมือนของไทยนะคะ และย้ำอีกครั้งหนึ่งใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องของแอนเป็นครั้งแรกนะ นี่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้ใครนะคะ เป็นดวงทั่วไปเป็นพลังงานรวมเป็น general reading อยากรู้ดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ แต่จะให้คลิปนี้ตรงกับชาวตุลทุกคนเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว อาจจะตรงกับคุณมากๆ ตรงกับคุณน้อย หรือนี่ไม่ใช่ชีวิตของคุณเลยเกิดขึ้นได้ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเกิดขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นอยากให้เข้ามารับชมไว้เพื่อเป็น guideline หรือเพื่อเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งก็ได้นะ ไม่อยากให้คุณมาอินมาเครียดหรือว่ามาซีเรียสกับมันเยอะนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยค่ะ ความรักของชาวราศีตุลในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ อืม มองเห็น กลิ่นอายของการเริ่มต้นใหม่ โอเค ชาวราศีตุลคะ แอนมองว่าใครสักคนหนึ่งที่เคย เอ่อ หันหลังเดินจากคุณไปนะคะ ในครั้งก่อนนะ มีโอกาสมากๆนะคะ ที่จะเดินกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ คนคนนี้อาจจะไปไปกลับๆในชีวิตคุณหลายรอบแล้วล่ะ แต่ว่าก็ไม่หมด passion ในกันและกันสักที เพราะว่าเวลาเขาออกไปทีไรนะคะ เขาจะ เขาก็จะรู้สึกว่าไปเจอคนที่ไม่ได้ดีเท่าคุณสักที และสุดท้ายก็ต้องกลับมาหาคุณอยู่ดีนั่นแหละ หรือความสัมพันธ์นี้รักๆเลิกๆ อาจจะไม่ได้มีคนใหม่หรอกนะคะ แต่เพราะว่าปัจจัยที่สามตรงนี้อาจจะหมายถึงนิสัยใจคอหรืออะไรก็ตาม ตัดสินใจเลิกล้างห่างกันไปกี่หน สุดท้ายต้องกลับมาหากันเหมือนเดิม เดินวนเวียนกลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้ ทีนี้ขอดูหน่อยว่า คนคนนี้นะเวลาเนี้ยเขาเป็นยังไง เขาคิดอะไร รู้สึกยังไงอยู่ อารมณ์เขาตอนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวพอสมควร เพราะว่า หลายครั้งที่พยายามเพื่อความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่า เอ่อ อาจจะเป็นคุณหรือเขาที่รู้สึกว่าการพยายามเนี้ยทุกครั้งมันล้มเหลวนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณคาดหวังหรือว่าความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยกับคนคนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอนมองเห็นการลังเลแล้วก็ความเครียดความคิดมาก เอ่อ อยากจะบอกว่า มันอาจจะมีความคาดหวังในตัวกันและกันมากเกินไปอะค่ะ ชาวตุล เขาคาดหวังในตัวคุณมากกว่าที่คุณจะให้ได้ หรือคุณคาดหวังบางอย่างในตัวเขาเกินกว่าที่เขาจะเป็นได้จริง หรือให้คุณได้จริงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยสุดท้ายแล้วพอเหมือนกับว่าตอนคบกันมันจะดีมากนะคะ ตอนคบก็มีความสุขดี แต่สักพักหนึ่งความคาดหวังมันเริ่มเพิ่มเพิ่มเพิ่ม แล้วอีกฝ่ายหนึ่งตอบโจทย์ให้เราไม่ได้ ก็ต้องห่างร้างกันไป แต่พอห่างกันไปก็คิดถึงกันอีก หวนกลับมาอีก พอหวนกลับมาพยายามกันใหม่ อ่ะ กลับเข้าลูปเดิมอีกแล้วนะคะ เหมือนกดดันน่ะ เหมือน เหมือนถูกบีบบังคับหรือกดดันหรือให้ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ ขอดูหน่อยว่าปัญหามันคืออะไรเนี่ย โอเค มองว่ามันเป็นเรื่องของการที่ไม่มั่นคงในจิตใจอะค่ะ มีคนคนหนึ่งที่รู้สึกหวาดระแวงอีกคนหนึ่ง แล้วทีนี้เนี่ยอาจจะ ความหวาดระแวงหรือว่าความ ความฟุ้งซ่านของอีกคนเนี่ยนะคะ มันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย เป็นไปแบบทุลักทุเลพอสมควร เพราะว่า เอ่อ พอคน พอมีคนที่เริ่มไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นะคะ มันก็จะกลายเป็นว่า ทั้งๆที่รักกันแต่ทะเลาะกัน บ่อย เพราะว่าหึงหวงอะนะคะ นิดๆหน่อยๆไม่ได้เลย ต้องระแวง ต้องหึงตลอด จะมีเพื่อนต่างเพศ จะไปไหนนาน หรือบางทีงานยุ่งไม่ได้รับสายอะไรแบบเนี้ย มันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันโคลงเคลง อ่า แอนเข้าใจละว่าสิ่งที่อีกคนนึงคาดหวังจากอีกคนนึงมากไปมันคืออะไร มันก็คือแบบนี้นี่เองนะคะ ก็คือเพราะว่าอย่างเงี้ยอีกคนนึงเขาเลยรู้สึกกดดัน เพราะว่ามันมีคนนึงที่หึงหวงอะนะคะ แล้วก็หวาดระแวง คิดไปเองมโนไปเองมากเกินไปนะคะ มันทำให้อีกคนนึงเขารู้สึกอึดอัด แล้วเขาไม่เป็นตัวของตัวเอง จะขยับทำอะไรไม่ได้เลยอะ ต้องโดนระแวง โดนว่าอยู่ตลอดเลย แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ มันจะเหนื่อยนะคะ ถ้าพวกคุณไม่ยอมปรับหรือยอม ไม่ยอมปรับตัวหรือไม่ยอมลดละเข้าหากันนะ มันจะทำให้เป็นปัญหาบานปลายแล้วก็ เออมันไม่มีใครที่จะ ที่จะเป็นฝ่ายอดทนได้อยู่ตลอดนะคะ อย่าใช้คำพูดทำร้ายกันโดยที่ไม่รู้ตัว อย่าใช้อีโก้ทำร้ายกันโดยที่ไม่รู้ตัว บางคนเนี่ยนะคะ รู้สึกว่าตัวเองคิดถูกอยู่เสมอนะคะ อาจจะคุณหรือเขาก็ได้ที่รู้สึกว่าตัวเองคิดถูก เชื่อเซนส์ในตัวเองเนี่ย ฉันรู้สึกแบบนี้มันจะต้องใช่แบบนี้ ผมรู้สึกแบบนี้มันน่าจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาเงียบไปคุยกับคนอื่นแน่ๆเลย หายไปมีคนอื่นแน่ๆเลย หรือว่ามีเพื่อนต่างเพศหรืออีกหน่อยคนนี้ต้องการมาเป็นมือที่สามของเราแน่เลย อย่างเงี้ย พยายามลดลงแล้วทีเนี้ยการพูดจาเสียดสีแอนมองเห็นคำพูดหลายๆอย่างที่อีกฝ่ายหนึ่งเขา เขาทำให้เขาเสียความรู้สึกหรือเสียกำลังใจ การพูดจาเสียดสี พูดจาจิกกัด พูดจากระทบกระเทียบเปรียบเปยเนี่ยนะคะ ขอให้ละได้ละลดได้ลดนะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขา ทีนี้ขอดูหน่อยซิว่า คำแนะนำคืออะไร โอเค อ่า ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ อย่างที่บอก ทั้งสองฝ่ายจะต้องให้และได้รับเท่าเทียมกัน อย่าคาดหวังกับเขามากเกินไป มันไม่มีใคร perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเขาอาจจะคาดหวังกับคุณมากเกินไปนะคะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ยนะคะ ขอให้ถือซะว่าพวกคุณสองคนโชคดีที่ได้มาเจอกันมารักกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ขอให้รักในแบบที่เขาเป็นจริงๆนะคะ รักในตัวตนของกันและกันนะคะ พยายามควบคุม พยายามระงับความคิดให้มันพอดีหน่อย อย่ามากเกินไป อย่าน้อยเกินไปนะคะ บางคนเนี่ยคิดเยอะเกิน บางคนทำอะไรไม่คิดก็ไม่คิดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เอาใจเขามาใส่ใจเรานิดนึงค่ะ ความสัมพันธ์มันถึงจะไปด้วยกันได้ ถ้าเป็นเราโดนแบบนี้บ้างเราจะโอเคไหม หรือถ้าเป็นเขาแล้วเขามาทำแบบนี้กับเราอะนะคะ เขาเคยคิดบ้างไหมว่าเราจะโอเคหรือเปล่า ความสัมพันธ์นี้ต้อง ต้องอาศัยการเข้าอกเข้าใจแล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจกันให้มากๆนะคะ คิดซะว่าเราถ้าเราเป็นฝ่ายที่ระแวงนะ ให้คิดซะว่าเราทำดีที่สุดแล้วค่ะ เรารักเขาให้ดีที่สุด ทำเพื่อเขาให้มากที่สุด สุดท้ายแล้วถ้ามันไม่ใช่คู่กัน หรือถ้าความรักที่เราให้เขามันยังไม่พอ ไม่เป็นไร ถ้าเขาคิดว่าจะหาคนที่รักเขาได้มากกว่าเราได้อีกเชิญ หรือถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ถูกระแวง เปิดใจคุยกันก็ได้ค่ะ นะคะ ว่าทำไมถึงระแวง ปัญหามันอยู่ตรงไหน คุณทำอะไรให้เขารู้สึกระแวง แล้วพยายามพูดคุยปรับกันดูนะคะ ที่ไม่รับสายเพราะอะไร ประชุมอยู่หรือเปล่า ขอให้เข้าใจหน่อยนะคะ หรือว่าที่มีเพื่อน อ่า ไปกับเพื่อน เพราะว่าก็มันก็ต้องมีสังคมบ้างคนเรา อะไรอย่างเงี้ย บางทีนะคะ การสื่อสารก็สำคัญเหมือนกัน ค่อยพูดค่อยจานะ ชาวราศีตุล โอเค อย่าลืมว่านี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวอยู่ดีนั่นแหละ ก็เป็นดวงทั่วไป เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ